สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวติด defi สองสี่แปด S ใน L สองร้อย ในไซโคนนะครับอันนี้ครับใส่อะแดปเตอร์น้ำเรียบร้อยนะครับผมสายเก็บด้วยท่อกระดูกงูนะครับเรียบร้อยนะครับผม สายลมใช้เป็นสายซิลิโคนสีฟ้าของแซมโก้นะครับทนความร้อนสูงนะครับเก็บตามแนวสายเดิมนะครับเรียบร้อยนะครับดูหลังเกจนะครับ หลังเกจคันนี้ใส่หกตัวพร้อม ZD นะครับเนี่ยติดกระจกสายยังไม่ตึงนะครับสายลิงเส้นเดียวยาวยี่สิบห้าเซนนำด้าน เหมือนแท้เลย มี ZD นะครับมี คิว อาร์ code สติ๊กเกอร์ อี สิบสาม ครบนะครับ เหมือนแท้นะครับ อันไว้รถนะครับ คันนี้ใส่ defi สองสี่แปด S หน้ามืดนะครับหน้ามืดสนิทนะครับทุกตัวไม่ใช่หน้าใสนะตัวนี้ตัวท็อป นะครับ ZD จอส้มแท้นะครับวิธีการดูเปิดแฟลช เส้นสีม่วงๆนะครับชัดเจนนะครับจอส้มแท้ให้พ่นสีกระป๋องนะครับตัวนี้ฮะดูตอนสตาร์ทนะครับ L สองร้อย ขวาดพร้อมนะครับขวาดไวมาก โอเค ZD จอส้มนะครับชัดเจน ไฟเข็มไฟสว่างนะครับ สว่างชัดขึ้นครบนะครับ โอเค มีรีโมทสามปุ่มอยู่นี่นะครับ L สองร้อย ครับ โอเคนะครับผม ใครขับรุ่นนี้อยู่อยากได้เกจวัดงานดีๆแบบนี้ทักมาได้นะครับ L สองร้อย Strada นี่นะครับกดเล่นรีโมทให้ดูนะครับรีโมทสามารถเพิ่มลดแสงได้ ครับเพิ่มลดแสง เวลาเปิดไฟหรี่ก็จะ drop แสงลง dimmer ถูกต้องนะครับอย่างนี้ โอเค ตั้ง warning ได้ทุกตัวเหมือนของแท้ ตัวที่ตั้งจะสว่างนะครับ นี่นะครับเหมือนแท้มาก จอส้มแท้นะครับไม่พ่นสี ไฟชัดมากทุกตัว ดูสเต็ปดับนะครับ พร้อมทุกตัวนะครับใครสนใจอยากได้แบบนี้ติดต่อได้ผมนะครับร้าน Success Racing Shop ครับขอบคุณครับ